นี่คือเรื่องราวของสาวนักช็อปคนหนึ่งค่ะ ที่บอกเลยว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงของเธอนะคะ จะทำให้เธอเข็ดแล้วก็เปลี่ยนชีวิตเธอไปอีกตลอดกาลเลยค่ะ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อสาวนักช็อปคนนี้นะคะ ไปช็อปที่ห้างแห่งหนึ่งค่ะ แต่เมื่อเธอกำลังจะกลับนะคะ เธอกลับพบว่าเธอเนี่ยจอดรถเกินระยะเวลาที่ห้างให้จอดฟรีไปแล้วถึง 2 ชั่วโมง ด้วยความเสียดายค่าที่จอดรถ 40 บาทนะคะ ทุกคน สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นกับป้ายนะคะ ที่บอกว่าช็อปเกิน จะได้จอดรถฟรี 2 ชั่วโมงค่ะ มันประจวบเหมาะมากเหมือนฟ้ามาโปรด และเมื่อเธอไปดูบิลใบเสร็จของเธอนะคะ เธอก็พบว่าเธอเนี่ยต้องเข้าไปซื้อของเพิ่มอีกแค่ 30 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ก็จะทำให้เธอเนี่ยไม่ต้องเสียค่าที่จอดรถ 40 บาท นี่มันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม ไม่รอช้าค่ะ เธอกลับเข้าไปในห้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อหาซื้อของเพิ่มค่ะ แต่ก็เหมือนผีเสื้อบินเข้าไปในดงดอกไม้อะทุกคน เพราะว่าสายตามันดันไปเห็นป้ายเซลล์เครื่องสำอางลดราคาค่ะทุกคน จิตใต้สำนึกสองฝั่งมันก็ตีกันในหัว แต่สุดท้ายสายเลือดนักช็อปใครมันจะต้านป้ายเซลล์ไหว จากที่ตั้งใจว่าจะเข้าไปซื้อของแค่ 30 บาท สุดท้ายเธอซื้อเครื่องสำอางไปทั้งหมดเกือบ 4,000 กับเวลาที่เสียเพิ่มไปอีก 3 ชั่วโมง แต่ทันใดนั้นพนักงานคิดเงินก็บอกแคมเปญสุดปังให้กับเธออีกค่ะ ว่าเธอเนี่ยได้รับสิทธิ์ซื้อของในราคาลด 50% จิตใต้สำนึกมันก็บอกว่าต้องจัดค่ะ เพราะเดี๋ยวคูปองมันจะหมดอายุไง สุดท้ายเธอก็เสียเวลาเพิ่มไปอีกนะคะ ในการหาซื้อของที่ถูกใจค่ะ เพื่อที่จะได้ใช้คูปองลด 50% แล้วเวลามันก็ล่วงเลยไปเยอะกว่าเดิม ด้วยความเสียดายค่าที่จอดรถยังกลับมาที่ค่าที่จอดรถ เธอจึงตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะทุกคน เธอตัดสินใจโกงค่าที่จอดรถห้างค่ะทุกคน โดยการแก้เลขเวลาที่บัตรจอดรถ แต่สุดท้ายคนทำผิดก็รู้อยู่แก่ใจ ด้วยความที่จิตใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เธอก็เลยขับรถไปชนท้ายรถคันข้างหน้าค่ะ สรุปทุกคนฟังนะ เธอต้องเสียค่าซ่อมรถ 2 คัน แล้วก็ไม่มีรถไปทำงาน ทำให้เธอเนี่ยต้องเสียค่าแท็กซี่ไปอีกหลายวัน เมื่อเทียบกับค่าที่จอดรถที่เธอจะเสียตอนแรก 40 บาท ทุกคนว่าไหนคุ้มกว่ากันคะ ใครชอบอัปเดตเกี่ยวกับสื่อบันเทิง หนัง ซีรีส์ หรือว่าอนิเมะ กดติดตามช่องฟิล์มแชร์ไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าฟิล์มยังมีเรื่องราวอีกเพียบมาเล่าให้ฟังนะคะ